โค้ชจะบอกว่าผู้หญิงสวยเก่งฉลาด ไม่สามารถที่จะหยุดหัวใจผู้ชายไว้ได้เสมอไปนะคะ บางคนคิดว่าถ้าฉันสวยรวยเก่งและฉลาด ผู้ชายดีๆจะวิ่งเข้ามาหาฉันเอง ใช่ค่ะ เป็นความคิดที่ถูกต้อง ความสวยรวยเก่งฉลาด เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ผู้ชายวิ่งเข้าหาคุณ อยากรู้จักคุณ อยากลองศึกษาเกี่ยวกับตัวคุณ อยากคบคุณ หรือแม้กระทั่งอยากขอคุณแต่งงาน แต่ก็มีบางคู่ไปต่อไม่ได้ หรือบางคู่คบกันแล้วไม่มีความสุข บางคู่ไม่สามารถหยุดหัวใจของเขาไว้ได้ ผู้ชายก็ยังแอบไปปันใจให้คนอื่น และไม่ in love เหมือนตอนคบกันใหม่ๆค่ะ สุดท้ายปัญหาความสัมพันธ์ก็ตามมา คุณรู้ไหมคะว่าสิ่งที่จะทำให้เขารักคุณมาก จนไม่อยากหาใครมาแทนที่คุณนั้นมีหลายองค์ประกอบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีคิดนิสัยทัศนคติ ความเป็นคุณ ความฉลาดทางอารมณ์ ความมีเสน่ห์ และสิ่งที่สำคัญคือคุณต้องทำให้เขามีความสุขเวลาที่อยู่กับคุณ เรื่องนี้สำคัญมากและเป็นปัญหาของหลายๆคู่ค่ะ สุดท้ายก็แยกทาง เกิดเป็นปัญหาความสัมพันธ์ ดังนั้นถ้าคุณอยากให้เขารักคุณมากจนไม่อยากหาใครมาแทนที่คุณ คุณต้องทำให้เขามีความสุขเวลาที่คุณอยู่ด้วย และคุณต้องทำให้เขารู้ว่าคุณรักเขามาก แล้วเมื่อนั้นแหละ คุณจะได้หัวใจของเขาไปเต็มๆค่ะ คุณสามารถทำให้เขาตกหลุมรักคุณได้ และไม่มีใครจะมาแทนที่คุณได้ด้วยค่ะ โค้ชทำอีบุ๊ก Crazy Love วิธีทำให้ผู้ชายคลั่งรัก และยอมสะดุดหัวใจไว้ที่คุณคนเดียวเท่านั้น ใครสนใจรีบ ซี เอฟ เก้าร้อยเก้าสิบ คุ้มค่าสุดๆค่ะ คุณสามารถเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากกว่าที่คุณคิด ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ รักทุกคนค่ะ โค้ชอภิส